สวัสดีค่ะ พบกับตีข่าวเด่นจากเทรนด์ตลาดนะคะ ประจำวันที่ 2 พฤศจิกายน 2564 นะคะ ภาพรวมตลาดวันนี้เนี่ยก็อาจจะต้องมาดูกันแถวแถว 1,600 จุดนะคะ ว่าเราจะสามารถยืนอยู่ได้หรือไม่นะคะ ตอนนี้เราคิดว่าตลาดน่าจะแกว่งตัวอยู่ในกรอบนะคะ แต่โอกาสที่จะเห็นการอิงทางลงมีความเป็นไปได้นะคะ ก็มองประเด็นตอนนี้เนี่ยนักลงทุนอาจจะกลับมาให้น้ำหนักกับเรื่องของการประชุม FOMC ของเฟดในระหว่างวันที่ 2-3 พฤศจิกายนนี้นะคะ เพราะว่าก็เป็นที่คาดการณ์กันอย่างแพร่หลายนะคะ ในตลาดว่าจะมีการทำ QE tapering อย่างเป็นทางการ มีการประกาศการทำอย่างเป็นทางการนะคะ ในขณะที่ปัจจัยในเชิงบวก จริงๆตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ เป็นต้นมาก็คงจะเป็นเรื่องของการเปิดประเทศของเราอย่างเป็นทางการนะคะ แต่ว่าดูเหมือนว่าตลาดอาจจะไม่ได้ตอบรับอย่างคึกคักมากนักสำหรับ หุ้นในกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ภาคการท่องเที่ยวหรือว่าการเปิดประเทศนะคะ ส่วนหนึ่งน่าจะเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้ตั้งแต่เรามีการคลายล็อกดาวน์นะคะ ค่อยๆทยอยคลายล็อกเป็นบางกิจการกิจกรรมมาตั้งแต่ช่วงปลายเดือน สิงหาคมเป็นต้นมาเนี่ยตลาดก็ค่อนข้างจะตอบรับในหุ้นกลุ่มดังกล่าวเนี่ยเวียนกลุ่มกลับเข้ามาเล่นเนี่ยเป็นระยะ เพราะฉะนั้นราคาหุ้นหลายๆตัวเนี่ยปรับขึ้นไปอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะมีความระมัดระวังในการเทรดกันตรงนี้อยู่พอสมควรทีเดียวแล้วถามว่าธีมนี้ยังคงมีความน่าสนใจต่อเนื่องหรือไม่นะคะ เรายังมองว่ามีความน่าสนใจอยู่นะคะ ในแง่ของการที่ ในส่วนของ สถานการณ์โควิดในประเทศที่ยังคงมีพัฒนาการในเชิงบวกดีขึ้นต่อเนื่องนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของกรุงเทพมหานครเองนะคะ ที่ผู้ติดเชื้อรายวันเนี่ยถือว่าอยู่ในระดับที่ต่ำนะคะ ค่อนข้างมากแล้วก็ต่ำกว่าระดับก่อนจุดวิกฤตและลอกที่ 3 ที่ผ่านมานะคะ ประกอบกับเรากำลังจะได้วัคซีนทางเลือกเข้ามานะคะ ก็คือตัว mRNA นะคะ ในส่วนของ Moderna นะคะ ที่เข้ามาแล้วเมื่อวานนี้นะคะ แล้วก็น่าจะมีการเริ่มต้นฉีดในส่วนของโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยก็น่าจะเป็นสัปดาห์หน้านะคะ จะเริ่มเห็นการฉีดในส่วนตรงนี้เข้ามานะคะ น่าจะยิ่งเป็นปัจจัยเสริมนะคะ น่าจะทำให้ลดภาพรวมของการระบาดลงได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็ยังถือว่าธีมในเรื่องของการเปิดเมืองเปิดประเทศภาคการท่องเที่ยวน่าจะยังคงตามมานะคะ ในช่วงปลายปีจนถึงปีหน้านะคะ เพราะฉะนั้นจังหวะที่โอกาส จังหวะที่ราคาหุ้นมีการย่อตัวเนี่ยเรายังมองว่าเป็นโอกาสดีในการเลือกสะสมหุ้นที่มองว่าพร้อมจะมีการฟื้นตัวขึ้นโดดเด่นในปีหน้านะคะ ส่วนประเด็นอื่นๆนะตอนนี้เนี่ยนอกจากเรื่องของตัว QE tapering ที่ทุกคนจับตามองถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นแน่นอนที่สุดคนก็จะคิดว่าถ้ามีการทำ QE tapering ออกมาตรงนี้เนี่ยมีผลกระทบค่อนข้างชัดเจนโดยตรงต่อเรื่องของ Fund Flow ต่างชาตินะคะ ซึ่งก็จะพลิกกลับมา ขายสุทธิ ในตลาดหุ้น ในสินทรัพย์เสี่ยงนะคะ เพื่อที่จะ มีเงินไหลกลับเข้าไปในสหรัฐอเมริกาหรือว่าไปใช้คืนในส่วนของ ตัวบอนด์นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มองว่า ในช่วง2วันทำการที่ผ่านมาเนี่ยต่างชาติมีภาพของการขายสุทธิออกไปจากตลาดหุ้นไทยค่อนข้างชัดเจนนะคะใน2วันที่ผ่านมาขายสุทธิหุ้นไทยไปเกือบ 6.6 พันล้านบาทนะคะก็น่าจะเป็นผลกระทบในระยะสั้นที่จะเกิดขึ้นจากเรื่องของ การทำ QE tapering ที่เฟดกำลังจะประกาศเอาอย่างเป็นทางการนะคะในช่วงนี้เนี่ยเรายังมองเรื่องของการเลือกธีมเลือกหุ้นที่จะเล่นอาจจะต้อง selective มากขึ้นแล้วก็เลือกธีมเฉพาะนะคะอย่างเช่นณตอนนี้เนี่ยเรามองประเด็นการประชุมเรื่องของ COP26 นะคะ ในเรื่องของ เกี่ยวกับลดภาวะโลกร้อนเนี่ยที่จะเป็นในส่วนของผู้นำของประเทศต่างๆทั่วโลกนะคะกว่า 120 ประเทศที่ไปประชุมร่วมกันที่กลาสโกว์นะคะที่สหราชอาณาจักรระหว่างวันที่ 31 ตุลาถึง 3 พฤศจิกายนตรงนี้เนี่ยก็ดูเป็นธีมที่น่าสนใจที่เริ่มมีการพูดถึงในเรื่องของ ความสำคัญในเรื่องของสภาพอากาศของโลกนะคะเรื่องของการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะคะเพื่อจะควบคุมอุณหภูมิของโลกไม่ให้สูงจนเกินไปนะคะเพราะฉะนั้นธีมที่เกี่ยวข้องกับพลังงานสะอาดพลังงานทดแทนนะคะก็จะมานะคะรวมถึงเรื่องของการใช้รถยนต์ไฟฟ้าหรือว่าพวก EV เนี่ยก็จะมีการเร่งให้เร็วขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยในส่วนของประเทศไทยเองเนี่ยก็มีในเรื่องของแผนการในการผลักดันรถยนต์ไฟฟ้านะคะ15 ล้านคันหรือคิดเป็นประมาณ1ใน 3 ของยานยนต์ทั่วประเทศนะคะให้มาใช้ได้ภายใน 2578 นะคะ หลังจากนี้ก็คงจะต้องดูเรื่องของตัวมาตรการภาครัฐที่จะมาสนับสนุนเพื่อที่จะเดินไปถึงเป้าหมายตรงนั้นที่วางเอาไว้หรือว่าประกาศเอาไว้นะคะสำหรับ15รถยนต์ไฟฟ้า15 ล้านคันนะคะซึ่งก็คงจะมีมาตรการในการช่วยหนุนนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดหรือว่ายกเว้นภาษีให้กับการนำเข้ายานยนต์ไฟฟ้ามาจำหน่ายนะคะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นธีมหรือว่าประเด็นที่น่าสนใจซึ่งในการประชุมตัว COP26 ตรงนี้เนี่ยจะทำให้มี catalyst ในระยะสั้นเข้ามาสำหรับธีมพลังงานทดแทนแล้วก็ตัว EV เนี่ยค่อนข้างจะกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งนะคะทางฝ่ายของเราเองเนี่ยก็เลือกตัวหุ้น ตัว Next กับตัว EA นะคะเป็น หุ้นที่ได้ประโยชน์หลักจากธีมนี้นะคะส่วนตัวที่รองลงมานะคะในแง่ของพลังงานทดแทนอื่นๆนะคะเราก็เลือกตัว B-Grim กับตัว GPSC นะคะส่วนเรื่องของผลกระทบจากธีมจากประเด็นนี้เนี่ยก็จะเป็นลบต่อหุ้นกลุ่มพลังงานถ่านหินหรือว่าพลังงานฟอสซิลนะคะนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สอดคล้องกันนะคะใน Pick of the Day ของเราวันนี้ที่เราเลือกหุ้นเข้ามานะคะที่เรายังมองว่าประเด็นตัว COP26 การประชุม COP26 เนี่ยหนุนเรื่องของกระแสธีม EV กลับมานะคะตัว Pick ของเราวันนี้เนี่ยเป็น Pick of the Day เราเลือกตัว Next เข้ามานะคะ ก็ตามที่ มีประเด็นในเรื่องของการประชุม COP26 นะคะก็ตัว Next เนี่ยเป็นลูกของ EA นะคะก็ จับเทรนด์ในส่วนของ EV นะคะ ก็ เจาะเรื่องของ e-bus นะคะพร้อมที่จะมีการส่งมอบ e-bus เนี่ยไปในช่วงปลายปีนี้แล้วก็ปีหน้านะคะก็ถือว่าเกาะกระแสไปกับ ตัวEV car ในช่วงนี้ได้นะคะเราเลือกตัว Next เข้ามาสำหรับการเทรดนะคะเมื่อวานนี้ราคาปิดอยู่ที่ 9.30 บาทนะคะ Trading Range อยู่ที่ 8.85 ถึง 10 บาทนะคะส่วนตัวที่2ที่เราเลือกเข้ามาเป็นตัว BCH นะคะตัวนี้เนี่ยอยู่ในกลุ่มโรงพยาบาลนะคะก็มองในเรื่องของน่าจะรับข่าวในส่วนของโมเดอร์นาที่กำลังที่เข้ามาแล้วเมื่อวานนี้นะคะแล้วก็กำลังจะเริ่มมีการฉีด ในสัปดาห์หน้านะคะตรงนี้ BCH เนี่ยก็เป็นหนึ่งในหุ้น กลุ่มโรงพยาบาลที่ได้ผลบวกนะคะจากรายได้การให้บริการในเรื่องของการฉีดวัคซีนโมเดอร์นานะคะที่ก็เริ่มส่งมอบในล็อตแรกตรงนี้ก็คือ 5.6 แสนโดสนะคะก็มองว่าเป็น sentiment เชิงบวกนะคะในแง่ที่จะได้วัคซีนในรอบนี้แล้วก็รอบถัดๆไปที่จะเข้ามาด้วยนะคะก็จะมีเรื่องของค่าบริการตรงนี้เพิ่มเติมนะคะส่วนตัว earning นะคะงบใน 3Q เนี่ยเราคาดว่าตัว BCH เนี่ยจะทำกำไรเป็น new high นะคะ ทุบสถิติใหม่จากรายได้ค่ารักษาคนไข้โควิด -19 ที่เพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็ตัว gross profit margin เนี่ยคาดว่าจะปรับตัวสูงขึ้นนะคะสวนทางกับราคาหุ้นนะคะในปัจจุบันที่ถือว่าค่อนข้าง laggard ถ้าเทียบกับตัวอื่นนะคะในช่วงที่ผ่านมานะคะก็ถือว่าราคานิ่งอยู่แถวนี้มาค่อนข้างนานนะคะก็มอง downside ค่อนข้างต่ำนะคะมี upside ในเชิงบวกจากเรื่องโมเดอร์นาที่เข้ามาด้วยนะคะราคาปิดเมื่อวานนี้ 20.30 บาทนะคะก็ trading range เราให้ที่ 19.70 บาทถึง 22 บาทนะคะ ส่วน technical pick นะคะของเราที่แนะนำเก็งกำไรในเชิงเทคนิคนะคะเราเลือก3ตัววันนี้คือ KBank นะคะ WHA แล้วก็ตัว JMT ค่ะ
ค่ะก็มาต่อในส่วนของตัว Company Result นะคะของตัว Advance นะคะที่เมื่อวานนี้ก็มีการประกาศกำไรไตรมาส 3 Q64 นะคะก็ออกมาที่ 6.3 พันล้านบาทนะคะก็ต่ำกว่าที่ทางฝ่ายคาดนะคะที่ 6.6 พันล้านนะคะหลังรับรู้ในส่วนของผลขาดทุนอัตราแลกเปลี่ยนที่สูงกว่าคาดนะคะซึ่งหากตัดรายการดังกล่าวออกนะคะจะพบว่ากำไรปกติจะอยู่ที่ 6.7 พันล้านนะคะก็ใกล้เคียงนะคะกับที่ทางฝ่ายคาดไว้ที่ 6.8 นะคะ 6.8 พันล้านนะคะก็บวกเพิ่มขึ้น 0.9% year on year นะคะแต่ลดตัวนะคะ 0.7% Q on Q นะคะ ถึงแม้ภาพการแข่งขันในธุรกิจโมบายนะคะที่รุนแรงเนี่ยจะทำให้ในส่วนของตัว ARPU นะคะมีการปรับตัวลดลงนะคะทั้งในกลุ่มของลูกค้า Prepaid แล้วก็ Postpaid นะคะอีกทั้งยังไม่สามารถถูกชดเชยได้ด้วยตัว sub ที่เพิ่มขึ้นนะคะหากแต่พบว่าในส่วนของตัวรายได้ธุรกิจโมบายที่ทรงตัวเนี่ยกลับถูกแทนที่ด้วยสัดส่วนของรายได้ธุรกิจบรอดแบนด์แล้วก็ Enterprise นะคะที่มากขึ้นซึ่งตรงนี้เองก็ช่วยหนุนรายได้จากการให้บริการหลักเนี่ยเพิ่มขึ้น 2.1% year on year แล้วก็ 1.4% Q on Q ค่ะ ในส่วนของภาพมาตรการผ่อนคลายต่างๆที่เราเห็นขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะคะจนไปถึงในส่วนของล่าสุดก็คือการเปิดประเทศนะคะก็ทางฝ่ายมองเป็นปัจจัยบวกนะคะต่อการฟื้นตัวของผลดำเนินงานในช่วงของ 4Q64 นะคะนอกเหนือจากปัจจัยเฉพาะตัวในเรื่องของการเปิดตัวมือถือรุ่นใหม่ช่วงปลายปีนะคะก็อย่างที่เราทราบกันก็คือจะเป็นในส่วนของตัว iPhone 13 นะคะที่ก็ได้รับความนิยมนะคะบวกกับปีนี้เองเนี่ย ช่วงเวลาจำหน่ายเนี่ยก็ไม่ได้ถูกเลื่อนนะคะเหมือนกับปีก่อนด้วยนะคะตรงนี้เองก็จะเป็นแรงหนุนต่อภาพผลดำเนินงาน 4Q64 นะคะแล้วก็ด้วยธุรกิจเองเนี่ยที่ถือว่าค่อนข้างจะตอบโจทย์กับโลกของยุคใหม่นะคะก็ทำให้ในส่วนของตัวการเติบโตนับจากนี้ของตัว Advance นะคะ คาดจะไม่ได้หยุดอยู่แค่การเป็นแค่ผู้นำของกลุ่ม ICT นะคะแต่จะยืนหนึ่งในส่วนของการเป็นผู้นำแห่งยุคดิจิทัลนะคะด้วยผลิตภัณฑ์ที่เชื่อมโยงเข้ากับไลฟ์สไตล์ในชีวิตประจำวันได้อย่างลงตัวนะคะซึ่งที่เราเห็นก็คือจะเป็นในส่วนของตัวการทำ joint venture กับทางด้าน SCB นะคะในการทำธุรกิจสินเชื่อดิจิทัลนะคะตรงนี้เองก็ถือว่าเป็นการก้าวเริ่มของตัวธุรกิจของทางด้าน Advance นะคะทางฝ่ายยังคงคำแนะนำซื้อนะคะราคาพื้นฐานปี 65 ที่227 บาทค่ะ
ต่อที่สวัสด์นะครับเราคาดผลประกอบการไตรมาส 3ของสวัสด์นะครับ จะออกมาที่ 1,200 ล้านนะครับ ลดลง 2.4% year on year นะครับ จากรายได้ดอกเบี้ยที่ลดลงนะครับ แต่ว่าคาดว่าจะ เพิ่มขึ้น 6.2% Q on Q นะครับ จากทั้งรายได้ดอกเบี้ยแล้วก็รายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยเนี่ยเพิ่มสูงขึ้น ในส่วนกำไร 9 เดือนนะครับ คาดว่าจะลดลงนะครับ 13.1% year on year นะครับอยู่ที่ 3,600 ล้านนะครับ คาดว่าจะเพิ่มขึ้นนะครับ 13.1% year on year นะครับออกมาที่ 3,600 ล้านครับ ถึงแม้ว่ารายได้ดอกเบี้ยเนี่ยจะลดลงนะครับจากการปรับลดอัตราดอกเบี้ยแต่ว่า สวัสดิ์มีการปรับสำรองมาเป็นรายได้นะครับทำให้กำไรเนี่ยเพิ่มสูงขึ้น ในส่วนผล เรายังคงประมาณการนะครับกำไรปี 64-65 ไว้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ยังคงราคาพื้นฐานนะครับ 78.50 บาทยังแนะนำซื้อนะครับสำหรับสวัสดิ์
ค่ะมาต่อกันที่ในส่วนของราคาทองคำนะคะ ในส่วนของราคาทองคำเนี่ยเมื่อคืนนะคะเห็นการดีดตัวขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณ 1,795 นะคะแต่ว่าก็ยังไม่ผ่านนะคะก่อนที่จะอ่อนตัวลงมาบริเวณ 1,790 เหรียญสหรัฐต่อออนซ์นะคะความพยายามที่จะดีดตัวขึ้นไปนะคะแถวๆเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันเนี่ยตรงนี้ก็ทำให้ยังคงต้องลุ้นกันต่อนะคะเพราะว่าก็ไปเจาะๆบริเวณดังกล่าวแต่ว่าถ้าดูในส่วนของปัจจัยสนับสนุนในเชิงบวกเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีอะไรที่มีน้ำหนักมากนักนะคะแม้ว่าในเรื่องของรายงานตัวเลขเศรษฐกิจจากฝั่งสหรัฐเมื่อคืนเองเนี่ยตัวเลข ISM Manufacturing PMI นะคะตรงนี้เนี่ยอาจจะออกมาดีกว่าที่คาดแต่ว่าอยู่ในทางที่ปรับตัวลดลงจากเดือนก่อนหน้านะคะส่วน IHS Manufacturing PMI เนี่ยตรงนี้เนี่ยปรับตัวลดลงทำระดับต่ำสุดในรอบ10ปีนะคะก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่เป็นแรงหนุนให้ในส่วนดอลลาร์สหรัฐเองเนี่ยอ่อนค่าลงมานะคะตัวดอลลาร์อินเด็กซ์เนี่ยล่าสุดกลับลงมาที่ระดับประมาณ 93.87 จุดนะคะขณะที่ในส่วนของตัว US Bond Yield อายุ10ปีนะคะก็ยังคงแกว่งตัวอยู่ใกล้ระดับ จากวันก่อนหน้านะคะก็มีดีดขึ้นมาเล็กน้อยนะคะในช่วงเช้านี้เนี่ยแถวระดับ 1.57% นะคะหลังจากที่ปิดไปที่ระดับ 1.55% นะคะเรายังมองว่าอาจจะยังไม่ได้ส่งผลกระทบต่อทิศทางของตัวราคาทองคำมากนักนะคะน้ำหนักไปอยู่ที่ในส่วนของตัวดอลลาร์ที่เห็นการอ่อนค่ากลับลงมานะคะก่อนการประชุม FOMC ซึ่งก็ยังรอความชัดเจนในเรื่องของการปรับลดวงเงิน QE อยู่นะคะแต่ว่าถ้าไปดูในเรื่องของตัว SPDR นะคะ ETF ทองคำรายใหญ่เนี่ยตรงนี้ล่าสุดเนี่ยมีการปรับลดการถือครองทองคำในมือลง 2.62 ตันนะคะก็กลับมาเป็นแรงกดดันกับในส่วนของราคาทองคำอันนี้ต้อง จับตาดูกันต่อนะคะส่วนในเรื่องของความกังวลเกี่ยวกับการเร่งตัวขึ้นของอัตราเงินเฟ้อนะคะอาจจะมีจังหวะที่ผ่อนคลายลงไปบ้างนะคะหลังจากที่ ในส่วนของจีนเนี่ยออกมาประกาศเพิ่มอุปทานน้ำมัน ในตลาดนะคะโดยการระบายในเรื่องของ ตัวน้ำมันในคลังสำรองออกมานะคะตรงนี้เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาในเรื่องของการขาดแคลนพลังงานนะคะ ก็ แต่ว่าถ้าไปดูในส่วนของราคาน้ำมันในตลาดโลกเองเนี่ยก็ยังอยู่ในระดับที่สูงนะคะก็ยังทรงตัวในระดับสูงแล้วก็รอลุ้นในเรื่องของผลการประชุม OPEC Plus นะคะในวันที่ 4 ซึ่ง โดยคาดการณ์ในตลาดเองเนี่ยก็มองว่ายังน่าจะคงในเรื่องของแผนการเดิมในการปรับลดในเรื่องของกำลังการผลิตประมาณ 400,000 บาร์เรลนะคะ ซึ่งเรายังมองว่าในเรื่องของตัวเงินเฟ้อเองเนี่ยตรงนี้ราคา พลังงานที่มีการพักตัวลงมาบ้างนะคะจากมาตรการของจีนเองเนี่ยแต่ว่าในช่วงของไตรมาสสุดท้ายเองต้องบอกว่าในเรื่องของตัวสภาพอากาศที่หนาวเย็นนะคะทั่วโลกทั้งในฝั่งยุโรปสหรัฐหรือว่า ในส่วนของจีนเองเนี่ยอาจจะยังเป็นแรงหนุนให้ทิศทางของตัวราคาน้ำมันเนี่ย มีการปรับตัวขึ้นไปได้อีกเหมือนกันนะคะถึงแม้ว่าสัปดาห์นี้เนี่ยคิดว่าน่าจะชะลอดู OPEC Plus ก่อนนะคะซึ่งในเรื่องของตัวราคาพลังงานที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างราคาน้ำมันเองเนี่ยก็อาจจะยังเป็นแรงหนุนในเรื่องของเงินเฟ้อแล้วก็ในส่วนของ ปัจจัยบวกดังกล่าวที่เป็นแรงหนุนกับตัวราคาทองคำเนี่ยก็คงจะต้องตามดูกันต่อเพราะว่า ในแง่ของตัวผลกระทบถ้าหากว่ามีการประกาศในเรื่องของ QE tapering ออกมาเนี่ยตรงนี้เราคิดว่าน่าจะตอบรับในเชิงลบทันทีนะคะเพราะว่าถ้าเทียบจาก ในส่วนของการประกาศปรับลด QE ในปี 2013 นะคะก็เห็นในส่วนของตัวราคาทองคำเนี่ย หลังจากวันที่ประกาศเนี่ยปรับตัวลงประมาณสัก30เหรียญนะคะอันนี้ก็คงต้องมาลุ้นกันสำหรับรอบนี้แล้วก็ในเรื่องของสัญญาณเกี่ยวกับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยด้วยนะคะว่าจะถูกส่งออกมาอย่างไรบ้างแล้วก็ตลาดตีความอย่างไรบ้างนะคะในเบื้องต้นเองเนี่ยคิดว่าวันนี้น่าจะแกว่งตัวลักษณะไซด์เวย์ไปก่อนก็คือน้ำหนักยังคงมองว่าหลักๆเนี่ยรอผลการประชุม FOMC คืออาจจะมี rebound กลับขึ้นมาบ้างแต่ยังมองว่าไม่น่าจะไปไหนได้ไกลนะคะก็แนวต้าน 1,795 นะคะ แนวรับ 1,785 ส่วน GOZ21 เนี่ยเทรดเป็นพรีเมียมเหนือราคา spot อยู่ประมาณ2เหรียญนะคะดังนั้นเนี่ยกลยุทธ์การลงทุนระหว่างวันก็คงจะต้องเน้นเป็นการ trading ไปก่อนนะคะในส่วนของ GOZ21 ในกรอบ 1,787 ถึง 1,797 ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นในส่วนของภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดทองคำในวันนี้ค่ะ